สตาร์ทกุญแจนะครับเราก็จะดึงวาล์วนะครับดึงวาล์วแล้วก็ กุญแจ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ อ่า คันนี้เป็นราคาเฉพาะโครงนะคะ ที่ได้ติดมัดจำไปแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะทำการซื้อเครื่องให้ลูกค้าใหม่ อ่า นี่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ได้ไปซื้อเครื่องให้ลูกค้ามานะคะ เป็น อ่า เท่าไหร่นะ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะคะ ไปที่ศูนย์คูโบต้านะคะ เพชรบูรณ์นะคะ
นี่เดี๋ยวล้างก่อน
อ่า อันนี้ก็ได้ใส่เครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเครื่องอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะคะ นี่นะคะ ได้ถอยมาใหม่เลยนะคะ จากศูนย์เลย มีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ได้เลยนะคะ นี่ก็ไปดำเนินการนะคะ ซื้อเครื่องให้ลูกค้าแล้วก็ติดตั้งเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็มาเก็บล้างนะคะ เพราะว่าฝุ่น แล้วก็ อ่า นี่นะคะ ไม้ รายละเอียดนะคะ ถ่ายให้ลูกค้าได้ดูคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่เครื่องเรียบร้อยนะคะ ไม้เมย เป็นไม้สะเดานะคะ นี่ ส่งสวยๆนะคะ กระทัดรัด คือจะเลี้ยว เลี้ยวง่ายนะคะ เข้าซอยนะคะ ลากหญ้าให้วัวให้ควายนี่คือสะดวกเลยนะคะ เปิดได้สามด้าน กระบะเป็นกระบะ อ่า ขึ้นใหม่นะคะ เป็นกระบะไม้เลื่อยใหม่เลย นี่ก็จะประมาณนี้ ระบบไฟครบนะคะ ระบบไฟครบ เป็นระบบสตาร์ทกุญแจนะคะ อันนี้ก็ได้มาล้างหน่อยเพราะฝุ่น ฝุ่นเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวก็ถ่ายรอบคันให้ลูกค้าได้ชมอีก อีกทีนะคะ วันนี้ก็มา อ่า รีวิวลงช่องให้ดูคร่าวๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันประมาณนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นพื้น พื้นเรียบนะคะ พื้นเรียบ แต่ถ้าลูกค้าจะให้ทำกระบะก็ได้นะคะ จะเป็นพื้นเป็นกระบะไม้กระบะเหล็กคือสอบถามได้นะคะ ราคาแต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า อ่า โอเคค่ะ